อืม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 เจอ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  เอามาเหรอ อุ้ย โอเคก็ ผมลืมใส่ไว้ <laughs> ผมเปลี่ยนชุดผมเปลี่ยนไม่เป็นนะผมไม่เคยเล่นเล่นคอมนะ ประมาณนี้ เอออย่าเพิ่งนะผมหาก่อนนะ รอสักทีนะ ไม่รู้ว่าครับ อันนี้เปิดคำเสียงนะไม่ใช่อันนี้ห้องเปิดอะไรไม่รู้ อันนี้เปิดเสียงโอเคช่างมัน โอเคช่างมันผมเปลี่ยนชุดไม่เป็นเลย เปลี่ยนตัวละครไม่ได้ ช่างมัน วันนี้ก็กับหมอดเกมผี Horror Minecraft เนี่ยแหละประมาณนี้ กับเกม Minecraft เนี่ยก็เล่นคอมแหละ <laughs> ลองดูเกี่ยวกับผีก่อน อืมตอนชื่อว่า Scary กลัว <laughs> อ่ะแค่นี้ <laughs> ช่างมัน จำไม่ได้ชื่ออะไรอันนี้อ่ะอันนี้อะไรวะ ไปเริ่ม โอ้ยทำมีทำเดือนด้วย โอเคนะใจกับกดเนี่ยกดเสร็จโอเคไปเริ่ม โอ้ยขนาดนี้ยังมารอนานเนี่ย
A few minutes later.
โอ้ นานมากอะโหลดช้าจริงใช่ไปโอ้ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไปเลย โอ้ มายังมายัง ไปแล้วเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองเปิดเสียงก่อนเดี๋ยวนะยังไม่ยังเปิดเลย โอเคเปิดเสียง อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงโอ้ย เครื่องมันช้า อุ้ยโอ้ ว้าวอะไรวะน่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้โอ้ เอ่ม มันคืออะไรอ่ะ
Well, the truth is that there's not much to explain.
โอ้ยแซ่
If you don't want problems, hunker down when everything gets dark, and I don't mean at night.
คือยังเนี่ย เอ่ ม
This is literal.
ทำไมกดไม่ได้วะ
And if you ignore it, be prepared for unforeseen consequences, and you may not notice it at first.
โอ้ โหเสียงไหมอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ
Also, be careful with water.
อือหือ
Nothing bad will happen, but be careful.
โอ้ เปลี่ยนที่ด้วย โอเค
Good luck.
จบเกมมาครับอันนี้วะเนี่ย <laughs> ไปเริ่ม ไปต่อมาก่อนเลย เดี๋ยวเริ่มอันนี้อะไรเหรอไม่งานเนี่ย ไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะเออ ตรงนี้ผมว่าเป็นเสมอดเยอะมากเกม Minecraft เนี่ย เกม Minecraft เป็น mod horror เกมนะ เดี๋ยวกับน่าสนใจเกมนี้ ไปไปชมดู อุ้ยไม่เอานะ จอยเกม ใครเข้าเกมล่ะ เอาแล้วเกมเริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว เอาเนี่ย เดี๋ยวทีดิ อืม ข้างนอกไม่มี แล้วกดครับก่อน โอเค ชึบชึบ เฮ้ยเสียงอะไรวะ อุ้ย โอ้โอ้ โอ้ยมองว่าเก เอาหายตัวอะไรวะ โอ้โหนั่นมันเสียงร้องเมื่อกี้ โอ้ยไม่อยากนะโอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่ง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  ทำไมก่อนอย่าเพิ่ง โอ้เสียงไหม โอ้ยโอ้ยเสียงไหม เดี๋ยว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  อย่าเพิ่งก่อนอย่าโอ้โหเสียง โอ้โหเสียงไหม ไปแล้วกูไปแล้ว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 แมว กดไม่ได้กดไงคนไม่เคยเล่นในเกมนี้ อันนี้อะไร อ๋อ ข้ามมาเว้ย อุ้ยเฮ้ย โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ไม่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 กลับกลับ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะบ้านไหนวะเนี่ย โอ้ เสียงไหมเสียงเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวไปดูบ้านกันมันคืออะไร ไม่รู้เดี๋ยวเข้ามาก่อน ทำยังไม่เสร็จเลยโอ้ย เกมเริ่มร้อนแล้ว โอเค จึ๊บ อืม โอ้ยกดผิดกดผิดเริ่มเริ่ม <laughs> โทษโทษโทษโอเคทำไมก่อน จึ๊บ กับขวานด้วย โอเค โอเคแล้วโอ้โหเสียไหม จึ๊บ โอเค โอ้ยแล้วอะไรเมื่อกี้ เสียงอะไรวะ โอเค กดออกกัน โอเคได้แล้ว เสียงอะไรวะใครกินร้องมาใครร้องอะไรวะ โอ้ยเหี้ยโอ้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  เหี้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ย ตัวเหี้ยว โอ้โห อันนี้อะไรวะ โอ้ยเกมมัน มันจำสแกร์อ้าวกดผิด อะไรวะเนี่ย โอ้ตายเลย เกมนี้เอาเรียกเอาละ โอ้ยเสียไหมโอ้น้ำร้อนแล้ว น้ำร้อนเถอะพอเถอะ เกมนี้เลิกเอาละ ไปแล้วไปไป กดไม้ก่อนเนี่ยไม่พออีก โอเค โอ้ยกดผิดใจเย็นดิ อุ้ยอันนี้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้สิ มันทำอะไรได้อ่ะ ไป เสียงแล้วเมื่อกี้ อันนี้ไม่ห้องไม่บ้านไม่มีอะไร น่าจะเป็นเป็นมอดมอนเฮอร์เลอร์ โอ้ตกใจวันเอาว่ากวาง กวางเหรอโอ้เหรอ ตกใจหมดเลยโอ้ผี โอ้โหเดี๋ยวโคโคหินก่อน โอเคทำไมเครื่องมันแหลกแน่นอนหนึ่ง เดี๋ยวผมขอมาเลือก โอเค ไหนแอะแล้วโอเค ทำไมโคตรยากวะ <laughs> ยากใช่ไหม โอเคพอแล้ว โอเค เดี๋ยวโคตรหินก่อน ชึบโอเค โอเคไม่มีอะไร เออ โอ้ยเจ็บ โอ้ยอะไรเลย เสียงใครกำลังกินเราไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างล่างก่อนมีอะไร โอ้ย creeper โอ้ยอย่าอย่าละ อืมอืม ไม่ระเบิด อย่าละ โอ้ย ไปไปแล้วผมไม่กล้าลงวะ เสียงแล้วเมื่อกี้ โอ้ยไม่เอานะผมเห็นเมื่อกี้ โอ้ยเอ้ยมันมันไล่เดี๋ยวมันไล่หนีมันได้หนีเมื่อกี้มันวิ่งมาใส่ ไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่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  อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยจ้าอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยผมเห็นมันเจอเมื่อกี้ ไม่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 ผมไม่กล้าไป เกมเอาเรื่องเมื่อกี้ เฮียน่ากลัวใช่ไหม ก็กลัวนิดหน่อยมันไม่เคยเกมเนี่ยเป็นมอดฮอร์เรอร์ เอ่อ I'm for you color color ไม่รู้สิอะไรวะเนี่ย เออใส่มันนะ โอ้ย โอเค ทางไหนวะทางนี้วะ โอ้ย มันทิ้งยากงี้ ไปไป เดี๋ยวขอกลับก่อนนะ เออ เอาดาบไหมโอเคดาบไปละ อ่าโอเค มามาสู้กับผีมา <laughs> ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรอโอ้มันจะไหวเหรอผีมัน ตายรอบแล้วพี่มันกลัวผีแล้วนะ โอ้ยไม่ได้มั้ง มีอะไรฆ่าซอมบี้ก่อนไม่ไม่เกิด อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้แปลกๆมากนะ โอ้ยตัวอะไรวะน่ะ โอ้ยไม่กล้าไปวะ กลัวมากเลย น้ำมัน ไม่เห็นอะไรเลย อันนี้แปลกๆนะโอ้โหแต่หมวดเยอะเพียมเลยเพียมอุ้ย โอ้ย สัตว์เลยตกใจหมด <laughs> โอ้ยแมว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  เยี่ยกำสแก ไม่ไม่ไม่กำสแกกูอีก โอ้ยอย่านะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยต้องสัมภาษณ์แล้ว อย่าผีอย่างไล่ตามร้านเมื่อกี้ โคตรเกินเนี่ย
A few moments later.
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวขอเห็นก่อน อย่าเพิ่งนะ กดก่อน เจอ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  อืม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  อะไรเมื่อกี้เสียงวะ เฮ้ยเยอะเฮ้ย เหม่งเลย ลูกค้ามีอะไร ตกใจหมดเลย อันนี้อะไรวะคืออะไร อุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอา ทำไมอ่ะทำไมตายไวยังอ่ะ เขาไม่ทำอะไรเลย โอ้ยเอาแล้วมึง ผมไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เอานะ ผมไม่ทำแล้วผมไม่ทำแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วไปแล้วกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียโอ้ไม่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  ตัวอะไรบ้าวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ย ไปแล้วกูไปไปไป โอ้โห ว่าอะไรจะค่ำแล้วไงไม่ค่ำเลย อันนี้อะไรวะ ว่ามีอยู่ซ่อนนี้ โอ้ เจอแล้ว โอ้น้ำน้ำน้ำโอ้ย อันนี้นะ อ๋อเจอแล้ว ได้ที่นอนแล้ว โอเค เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา โอ้ย ชีวิต โอ้ย กลัวสากเขาแค่เก็บของเฉยๆไม่ได้นะ เอาหาย ผมไม่เคยเล่นเกมเลย ยังไงวะเนี่ย โอเคช่างมัน อันนี้คืออะไรไม่อยู่ข้างล่างเนี่ย ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ โอ้มีของเลยโอ้ยมีของมีทองเลยอ่ะ เออวะ ให้จะเป็นหมอนเดี๋ยวเออแน่ๆวะ โอ้โห อันนี้คืออะไรวะ เอาค้างไว้อ่ะ อืม นะ คืออะไรวะก็ค้างไว้ดิ เอากดไม่ได้ เอาขายของ โอเคช่างมัน โอ้ยไม่ทอดโอ้ยไม่ทอดโอเค โอเคได้แล้ว ได้ทอดไฟแล้ว เก็บเก็บแอปเปิลก่อน อะไรนะ ขวดยาล่ะ โอ้ยมียาด้วย โอ้ยไม่ยังไง โอ้เสียไหม เฮ้ยเริ่ม ตอนนี้กินแอปเปิลก่อน โอเค ไป มันเจอ กับสเกลพีบ่อยมากเลยนะแม่งคาไวเกินเลย ตายไวเกิน โอ้ยไม่มีของเลยกู ต่อไม้ก่อนแล้ว โอเค โอเค ซึ่งเวลาในเกมนี้เป็นหมอนเยอะ แต่ว่าเข้าเกมปั๊บเข้าเล่นเล่นไม่ได้อะไปหาไม่เจอเป็นหมอนเยอะมาก ซึ่งเป็นเกมเป็นหมอนมาครับเป็นเกมเนี่ย น่าสนใจเกมเนี่ย ก็ ไม่ไหวอะ ตายรอบแล้วมันน่ากลัวเกินเนี่ย เอาเข้มเดียวพอนะมัน เล่นยากมากเลยเกมนี้ โอ้น้ำมากกู พอเถอะ เสียเวลา ไปไป อืมอืมอืมโอ้ยเสียดายมากเลยไปกลับ อันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นไม่รู้อะไอ้นี่กินง่ายได้เลยอุ้ยอะไรวะเอ้ากดผิดอันนี้อะไรอะรูปปั้นเหรอไม่เป็นสีวะอะไรวะเนี่ยไปอันนี้เกมแปลกๆนะแปลกๆมากเลยเฮ้อไม่รู้อะไรวะเนี่ยโอ้โหอันนี้อะไรวะนะผมไม่เคยบ้านนี่ผมไม่กล้าไปหรอกโอ้โหอุ้ยอะไรมันเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยไม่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 ไปแล้วไปไปไปถวยวะเนี่ยว้ายตกใจบอสมีเน็ตด้วยเอาไม่ไอเดียพออะไรวะปะโถยไม่ไอเดียพอเราลองกินแอปเปิลเลยแอปเปิลทองโอเคก็ไม่มีอะไรก็แค่กินเฉยๆเดี๋ยวอันนี้อะไรวะนะคืออะไรวะฮะไม่รู้สิน่าจะเป็นมอดเออเนอแน่วะอืมไม่ไงเนี่ยเอิ่มอุ้ยอย่านะโอ้ยเกมเริ่มร้อนละสมมาไม่เป็นนะเนี่ยโอ้เสียเพไหมโอ้ยมาวินไล่เมื่อกี้เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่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 พอเถอะเลิกเล่นเถอะเกมนี้เลิกเอาละเกมนี้เริ่มร้อนละพอเถอะนะโอเคก็กับสิบหน้าก็โอ้ยเชียเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอเคก็กับสิบหน้ากดแชร์กด subscribe นะกากาใช่ไหมไปแล้วสวัสดีครับโอ้